ยไปอะไรไปซื้อปลาทูมาตำน้ำพริกใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อนะ
ทุกคนดูนะฮะรากมันยาวมากนะครับเวลาถอนเนี่ยมันจะใช้พลัง <laughs> นะครับเวลาถอนหญ้านะต้องใช้พลังหน่อยนะฮะเพราะว่ารากมันยาวนะทุกคนนะครับ โอ้ยรากมันจะยาวไปไหน
ต้นนั้นก็มีนะคะต้น
ขอบคุณที่ช่วยรับชมเนาะนะครับขอบคุณทุกๆไลค์พี่นิกครับไปไหน
ต้นผักตบชวา
ไปไหนคุณชายฮะ
มาช่วยยายเหรอ
มาตรวจงาน คุณชายมาตรวจงานเหรอคุณชายฮะ
มาช่วยยายบอก
ว้ายเออ โอ้ยคุณชายนะครับ
มาช่วยยายแบบนี้ มาดูพวกเรานะคะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ โอ้โห โอ้โห เมื่อคืนเขาก็ได้กินไก่เนาะซื้อไก่มาให้เขากินนะคะ
โอ ฮะโอฮะโอโอโอ
ยายจะพาเขาไปเนาะ เยอะมากนะคะที่น้ำลาไว้ทำไม
โอฮะโอฮะโอโอโอ้ย แต่งลั่นแต่งลั่นแต่งลั่นแต่ง
ขออย่างเดียว ห้ามหยุดจมน้ำพอ
โอ้สงสารข้าวนะฮะถือถอนไปก็สงสารข้าวไปนะครับ
ต้น จากรถมา
ข้าวแทบไม่มีที่จะจะโผล่หัวออกมาเออนะต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
แป๊บนึงสามารถต้นมานอนแต่ยังไม่สาวควร
อืม อืม
ยายมาทำงานไม่สาวควรเด้อ
อืม อืม
ยายมาทำเรียก โอ้ยอยากได้มันดาเด้
ขอบคุณทุกไลค์ที่กดไลค์
เปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเครื่องหนึ่ง
ให้เสือพาไป ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นช่วยเบิ่งโฆษณา
เปิดเพลง เปิดเพลงเครื่องหนึ่งให้ เอฟ ซี ฟังเงือกเงือกเนี่ยเป็นอย่าง เข้ากับสิเด็ดไม่เงือกนั่น
นี่แน่ นี่แน่
วันนี้ทำอันนี้เสร็จยายก็เข้าบ้านนะคะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
วันนี้ยายยังไม่ได้ทำอะไรเลยยายรีบมาก พา เอฟ ซีเข้าบ้านไปทำความสะอาด
นี่แน่
ไปหาเห็ดกับข้าวกิน ต้นหญ้าหรือต้นข้าวนี่ มันแซมกันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเลยยากเนี่ย มันอยู่กับกับกอกอข้าวเนาะ มันก็เลยกลัวถอน ถอนข้าวไปด้วยนะคะ ต้นต้นหญ้าก็คล้ายๆต้นข้าวด้วยนะคะ เอฟ ซี บาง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 อย่าง
ดูทุกคน อันเนี้ยมันแอบขึ้นอยู่ในกอข้าวนะฮะต้นนี้นะครับ แต่มันก็สูงยาวใหญ่นะครับ เนียนมากเลยนะฮะ อยู่กลางกอข้าวเลยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ดูโฆษณาเด้อ นะอันนี้หนึ่งชั่วโมงพอดีเนี่ยขอลงไลค์นะครับผมนะใครที่ รับชมก็กระโดดไปอีกเครื่องอื่นได้นะครับ ปกที่เห็นหน้าพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะนะครับผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟังนะเพลงของ ทองเบสนะครับ อืม
โอ้ยหงายเขาเลย
ผัดทอดยำย่างแกงต้มแซ่บนัวอีหลีแค่มีคนอคนออร่อยชัวร์แซ่บนัวทุกจาน
โอ้ มันขึ้นอยู่ หานี่เลยนะคะ มันขึ้นอยู่ในกอข้าวเลย เอฟ ซี
ห้าดาว ชีพไก่ย่างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท